ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ มาถึงเวลาทำกับข้าวให้ดูจ้า 時間整餸俾大家睇，今日整咩咧？今日整泰式滾湯俾大家睇。วันนี้จะมาทำต้มจืดหมูบะช่อให้ดูค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ 我哋要睇嗰啲材料，而家我煲緊啲滾滾咗啲水啦。好啦，而家就落嗰啲呢個湯包你咁嘅個豬骨湯落去。อันนี้เราจะใส่ซุปกระดูกหมูเข้าไปค่ะ อันนี้ก็จะซื้อมาแบบนี้ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะนะคะ ใส่เฉพาะอันนี้ก็พอดีแล้วค่ะ ไม่ต้องเพิ่มรสชาติอะไรเลยค่ะ 落咗呢包嘢咧，唔需要加其他調味料噶啦，大家係夠晒味噶啦，唔使加鹽加豉油，乜都唔使加噶啦，係夠晒味噶啦，大家。嗱，放落去啦，แล้วก็ใส่ซุปกระดูกหมูเข้าไปค่ะ。我哋會睇啲有咩其他材料噶啦。呢個อันนี้คือหมูบะช่อนะคะ ก็จะสับใส่กระเทียม ใส่พริกไทยเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปค่ะ。呢個豬肉碎咧，我買咗攪碎攪碎噶啦。咁我再剁嘅，再剁個加蒜蓉落去一齊剁，加嗰啲豉油啦，加嗰啲胡椒粉落去，就搓圓佢變咗咁樣嘅，整圓形嘅，佢唔會散嘅喎，大家ก็จะทำให้มันเป็นลูกๆอย่างนี้นะคะ หมูบะช่อค่ะ。呢個係魚肚嚟嘅，魚肚嗰啲，อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลานะคะ呢個係魚肚嚟嘅。อันนี้มีเห็ดหูหนูแล้วก็มีขิง ขิงค่ะ。呢個係雲耳嚟嘅，呢個雲耳同埋有薑片。而家我哋落啲薑片落去先啦。ก็เราก็จะใส่ขิงเข้าไปนะ ใส่ขิงแว่นๆเข้าไป ทำแว่นเล็กๆค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ขิง เพราะว่าเราต้องใส่กระเพาะปลาเข้าไปค่ะ ต้องใส่ขิงเพื่อจะดับกลิ่นคาวของกระเพาะปลานะคะ。落嗰啲薑片落去咧，就辟咗嗰啲腥味，個魚肚個腥味嘅。อันนี้เราก็จะใส่นี่เข้าไปแล้วเนี่ยก็ใส่อันนี้เข้าไปเลยค่ะ ก็ใส่เห็ดหูหนูเข้าไปเลยค่ะ เรียก雲耳加落去啦。加魚肚落去，ก็ใส่กระเพาะปลาเข้าไปเลยค่ะ。เดี๋ยวหมูบะช่อเราใส่ทีหลังเพราะว่าสุกไวจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะมีแตงกวา แล้วก็係青瓜整走個啲核嘅喎。แล้วก็ใส่เอาเม็ดมันออกนะคะ แตงกวานะคะ ก็ใส่แตงกวาเข้าไปเลยจ้ะพี่น้อง 嗱，就放落去攪一攪佢先，俾佢沉落去，แล้วก็จะมาทำให้มันจมก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักพัก 俾咗佢滾咗先啦，俾咗佢滾咗之後咧，滾一滾咧，先至落嗰啲豬肉嘅，豬肉整咗搓圓咗佢，搓咗佢一粒粒嘅，ก็放落去佢唔會散嘅喎，大家。ก็ใส่หมูบะช่อเข้าไปทีหลัง เพราะว่ามันจะสุกไวนะคะ เพราะว่าทุกอย่างนี้มันยังไม่สุกนะคะ เราทำให้มันสุกก่อนค่ะ สุกสักครึ่งหนึ่งแล้วใส่หมูไปแล้วให้มันเดือด ให้มันเดือดพล่านแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ 呢度有芹菜啦，อันนี้ก็จะมีขึ้นฉ่ายนะคะ เราจะใส่ทีหลังค่ะ เราจะใส่หมูบะช่อไปแล้ว พอมันเดือดแล้ว ทีนี้ก็ใส่ขึ้นฉ่ายเข้าไป แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ 等到佢滾一滾佢先，等到佢大滾先。呢啲咧比較咧難熟啲，所以就放落去先嘅。啲豬肉咧，豬肉碎咧比較熟得快，你放落去咧滾一滾，佢會浮上嚟咧，即係證明係熟咗㗎啦。เราจะใส่หมูบะช่อทีหลัง เพราะว่าอันนี้มันสุกช้าค่ะ เราใส่ไปก่อนค่ะ หมูบะช่อนี่มันจะสุกไว แล้วมันจะสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมา ก็เราใส่ขึ้นฉ่ายเข้าไปก็ปิดฝาได้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ต้องใช้เวลานาน เพราะว่าหมูบะช่อถ้าต้มนานแล้วมันจะแข็งจ้ะพี่น้อง 如果早啲落咧，煮得耐耐咗嗰啲豬肉碎咧就會硬身嘅，就唔好食嘅。มันจะไม่อร่อย ถ้าเกิดมันแข็งแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะพี่น้อง 大滾啦，หรี่ไฟก็ลงหน่อยค่ะ ก็มาใส่火少少。 大滾之後就細火少少，俾滾，唔好咁大滾啦。嗱，整沉佢，呢啲好快熟嘅啫，呢啲就 พอเราให้มันเดือด คือเดือดไม่พล่านนะคะ ก็หรี่ไฟลงหน่อยนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาใส่หมูบะช่อค่ะ 跟住咧，我哋落咗呢個嘅，一粒粒粒粒咁樣落嘅，大家ก็ใส่ทีละเม็ดนะคะ 每一粒一粒落落去嘅。呢啲就係泰式滾湯嚟，大家要嚟送飯啦。เราก็ใส่ลงไปนะคะ 落咗去，每一粒一粒咁樣放落去嘅，ใส่เข้าไปจ้ะพี่น้อง ใส่หมูบะช่อเข้าไปค่ะ เราก็จะใส่ไอ้พวกที่ว่ามันสุกยากก็ยากหน่อยนะคะ สุกยากหน่อยก็คือแตงกวา แล้วก็กระเพาะปลานะคะ เราทำให้มันสุกซะก่อนแล้วหมูบะช่อเราใส่ทีหลังได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่คาวจ้ะพี่น้องมันไม่คาวหรอก เพราะว่าเราใส่ขิงเข้าไปแล้ว แล้วทีนี้มันมีกระเทียมสับเข้าไปแล้ว มีทั้งพริกไทย มันจะไม่คาวจ้ะพี่น้อง 佢就落最尾落咧唔緊要嘅，因為佢啊落咗有薑片落去啦，辟咗啲腥味啦，同埋呢個豬肉咧，得嗰陣時落咗胡椒粉，落咗蒜蓉落去一齊嘅，咁所以就唔會腥嘅，大家。มันจะไม่คาวนะคะ ใส่เข้าไปก็มาสุกไวจ้ะพี่น้องหมูบะช่อเนี่ยแล้ว比較快快啲熟嘅豬肉。ถ้าธรรมดาเราใส่หมูบะช่อไปก่อนใช่ไหมล่ะต้มจืดธรรมดาใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้เผอิญว่าเราใส่กระเพาะปลาเข้าไป เราใส่แตงกวาเข้าไป เพราะว่ามันสุกยากเราต้องใส่ไปก่อนค่ะพี่น้อง 啊，本來咧落咧豬肉呢個先嘅，但係咧我哋落咗青瓜同埋魚肚咧比較難熟，所以我就落咗先嘅咁樣。呢個滾一滾咧，佢又熟噶啦，呢個豬肉就。ก็มันเดือดเดือดแล้วหมูบะช่อแล้วมันก็จะสุกไวนะคะ คือไม่ต้องใช้เวลานานค่ะพี่น้องแค่นี้ละค่ะ 洗嘢先啊，大家俾時間我洗洗啲嘢先，ก็จะล้างของล้างอะไรก่อนนะคะ 好啦，เราก็จะทำให้มันจมก่อนนะคะ เพราะว่าเราใส่กระเพาะปลาเข้าไป เพราะปลามันยังไม่สุกมันยังแข็งตัวอยู่ค่ะ ทีนี้เราทำให้มัน เดี๋ยวพอมันชุ่มน้ำเข้าไปแล้ว มันก็จมลงไปเองค่ะ กระเพาะปลานั่นแหละค่ะ เราทำให้หมูจมลงไปแล้วทีนี้ เพราะแตงกวามันก็ไม่สุกยากหรอกนะคะ ต้องใช้เวลาต้มสักประมาณสัก10 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ 開大火啦 เราจะเปิดเร่งไฟค่ะ ให้มันเดือดพล่านค่ะ หมูบะช่อของเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เพราะมันสุกไวค่ะพี่น้อง จะทำให้กินเย็นนี้ค่ะ เพราะว่าทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปเลยค่ะ ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้มไม่ให้มันสุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะเอามาอุ่นอีกทีหนึ่งค่ะ 我唔俾佢熟晒嘅，因為咧今晚先食，所以我就俾佢唔係熟晒嘅，因為夜晚嗰時食飯嗰時咧再滾佢嘅，再煲滾佢嘅，所以咧時間就啱啱好嘅，大家。嗱，มันเดือดพล่านแล้วนะคะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูแตงกวาก่อน แตงกวาจะเริ่มสุกแล้วนะคะ แตงกวา 啊，青瓜就開始熟噶啦，青瓜就豬肉就熟咗。大滾多2分鐘之後啦，รอให้เดือดอีกสัก2 นาทีนะคะ แตงกวาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แตงกวา ส่วนกระเพาะปลาเนี่ยก็เริ่มนิ่มแล้วค่ะ จะทำให้มันเดือดพล่านก่อนนะคะ 整到佢大滾之後，好啦，等多2分鐘。好啦，其他嘢都差唔多熟噶啦。咁啊，今晚咧先再開火，再整滾佢嘅，再滾一滾。ก็จะเก็บไว้ตอนเย็นนะคะ กินข้าวก็จะมาต้มให้มันเดือดอีกทีนึงก็พอดีละค่ะ เราทำให้มันสุกมากนะคะ ทีนี้เราจะใส่ขึ้นฉ่ายเข้าไป 落啲芹菜落去啦，而家就จะใส่ขึ้นฉ่ายเข้าไปค่ะ 落啲芹菜落去啦，整沉佢先。夠晒味㗎啦，大家落啲豬骨湯包落去。嗱，ทีนี้咁樣啦，放落去啦，跟住就熄火，跟住就冚蓋，冚蓋嘅，留翻今晚再煲滾佢就啱啱好㗎啦，大家。好啦，完成啦，大家ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะต้มให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนกินข้าวค่ะ ไปแล้วค่ะ แค่นี้ละค่ะ 再見啦，大家，拜拜。